น่าจะเป็นตัวผู้
อืม
ไปครับไป วัดเหยื่อจริงไหม
ฮะกูไม่ได้วัดทิ้งกูทิ้งไว้ อย่าให้ถึงเมื่อคืนนะเมื่อคืนสิบเอ็ดนาทีนะ
ยาวจัดเลย
<laughs> โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไอ้วันนี้มันลงลึกกว่าเมื่อวานมันไม่ลึกลงไม่ลึกไง
อันนี้มันเอาหัวตั้มหัวดิ่งอย่างเดียวเลยนะ
ปลาจีนหรือเปล่า เฮ้ยไม่จีนทักอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าปาจีนนะมีมีมีคนเกงานแน่ถ้าปาจีนนะ
เห็นแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว
ทำไมไม่ลุ้นให้เป็นกระโห้มั้งอะ
โอ้โหคงไม่ได้ตัวแล้วพี่โอ้โหคงไป
โคตรแรงอ่ะพี่
ไม่แน่แต่ตะโห้มันกดอันนี้คงไม่ใช่หรอกมั้ง
ยี่สกน่าจะยี่สกไม่ยี่สกแต่ถ้านวลจันทร์นะขึ้นแล้วนวลจันทร์มันไม่แรงเท่านี้
เห็นตัวแล้วยี่สกใหญ่อยู่ ตาพรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นกบต่อเล็บ เรียกเรียกกูต่อเซฟตรงมือถือ
สั่งต่อเลย
เซฟยังไม่ทันจะออกหมดไปไหน
ถ้าเป็นปลาจีนก็โดดไปแล้วป่ะ ปลาจีนมันมันชอบโดดป่ะ
ปาจีนมันจะเอาหัวขึ้นมาสะบัด
ใช่ใช่ตอนที่ติดแล้วมันชอบไอ้เนี่ย
เฮ้ยโดนฝั่งนู้นโดนแล้ว ไม่เปล่าวะ จบ หรอ อย่างนั้นแหละ ปั๊ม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  ป้อม ป้อมนะ
อุ้ยรถชน
ร้อย
ปั๊มตรงโค้งไอ้ตรงเนี้ยพอดีใช่ไหม
อืม
เนี่ยเห็นไหมล่ะอุ้ยใหญ่ใหญ่อุ้ยเข้าต่อ
อู้ อุ้ยต่อต่อ
ระวังข้างบนเห็นข้างบนไหมน่ะ เอาถือ
โอ้
เอาเรื่อง ตักมา
ยี่สกยี่สก
ตะปู ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ตะตะโกกอุ้ยเชี่ยได้วะ
โอ้ย
ตะเก็ดแม่ง
น้องๆเมื่อวานเลย
โอเคปล่อยเลย เอาละ ปล่อยคัน ตะเก็ดแม่งเป็นแผลหมดแล้วอ่ะ
เออใครพี่กบวักไปเปล่า
เชี่ย พอกันเลยตาย
โอ้โหเท่าตัวเมื่อวานเลย
ว้าวเท่ากันเลย
โอ้ เน่ เน่
<laughs> เท่าตัวเมื่อวานเลย
ถัง
นี่แหละ
อุ้ยวนปุบเลยอะ
จริง
เป็นไง
เดี๋ยวพี่เป้มีอย่างเงี้ยในบ่อห้าห้าหกตัว
พี่เป้เอาใส่บ่อเล็กแล้วนะแชมป์ตกร้อย
มันแชมป์ตายแน่
เฮ้ยใหญ่กว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้จู
กูว่าใหญ่ๆกว่าเมื่อคืนมันอ้วนน่ะ
อ้วนนะเนี่ยมันอ้วนนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ไข่ปิบเลยเนี่ยนี่
ไข่ไหม
นี่
เฮ้ยไข่บ่อยไป
แน่นปักเลยเพ่ง
มีไอไอตัวไอตัวเมื่อคืนไข่บิบเลย
นี่ไข่ปิบเลยเนี่ยไข่เยอะกว่าเมื่อ
โอ้
แสดงว่ามันเป็นเมียน้อยเมียหลวง
วานนี่เนี่ย
เอาเอา
อ๋อเดี๋ยวรอผัวมัน
เราไม่
เอา ติดตรงไหนวะ
เอาส่งเด็กหน่อยส่งเด็กหน่อยนะ
ตรงไหนวะ
ออก
โอ้วันนี้เข้าปากเต็มที่เลยอ่ะ
เนี่ย
นี่เข้าปากนี้นี่ นี่ เต็มปากครับตัวนี้เต็มปาก
เอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มเด็กหน่อยเร็ว
เฮ้ยสงสัยต้องโกโก้ขายแล้วโกโก้
เฮ้ยมันทำเหยื่อขายเลยวะ
โคโค่นี่ไงโคโค่นัดนะนัด
โกโก้ เฮ้ยติเก็ตด้วย
ตัดใหญ่อีกแล้วครับคืนนี้ เดี๋ยวมูลนิธิก็มาเสียงคึบไปแล้ว เต็มเต็ม
ไม่คนก็หมา
อ๋อฮะเสียงรถยนต์เลยล่ะ คึบเลย
เฮ้ยโทรตามเอ้ย เฮ้ยยังไม่อย่าไปต้องโทรเดี๋ยวรอถ้ามันโทรมาตอนดึกๆเราก็บอกว่าโดนไปอีกแล้ว
ปลาใครอ่ะ
ปลาไข่ แต่ตัวมันใหญ่กว่าจู
โอ้คืนนี้รถถังเข้าอีกแล้วครับ คืนนี้รถถังเข้าอีกแล้ว ใหญ่กว่าเดิมโอ้โห
หามุมนี้แบบเท่ๆเลยอะ
โอ้ เฮ้จัด
เห็นปะ
เห็นโอ้โหแจ๋ว